ก็ วันนี้จะมาทำคลิปนะจะอธิบายเรื่องห้าจริงหรือห้า Gen ให้ฟังนะครับ ห้าจริงหรือห้า Gen ให้ฟังนะครับ ก็ ห้าจริงหรือห้า Gen เนี่ย นะฮะ ก็เป็น เป็นขั้นตอนการทำงานของของญี่ปุ่นนะเขาเขียนออกมานะครับแล้วใช้ งานได้จริงนะครับแล้ว งาน จะได้ตามเป้าหมาย นะครับงานจะได้ตามเป้าหมาย นะครับก็เป็นหลักการของการทำงานของญี่ปุ่นนะฮะห้าจริง ก็จะมีจริงอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งจริง หนึ่ง หนึ่งเจนบาร์นะครับคือหน้างานจริง หน้างานจริงเนี่ยก็คือไปลงลงพื้นที่เลยที่มีปัญหา นะครับ ลงลงพื้นที่เลยในในสถานที่นั้นที่มีปัญหาอยู่นะครับสองเจนบูซูคือชิ้นงานที่เป็นตัวปัญหา ตัวอะไรเหรอที่มีตัวที่ที่เป็นตัวปัญหา ยกอย่างเช่นอ่า เครื่องจักรตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันมีปัญหาก็คือทำงาน ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวตรงโน้นติดเดี๋ยวตรงนี้ติดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นชิ้นงานชิ้นงานก็คือเครื่องจักรเป็นตัวปัญหานะครับ แล้วก็สามคือเจนจิซู คือสถานการณ์จริงที่เกิดปัญหาจริงนะฮะพอเราลงพอเราใช้เจนจิซูเนี่ยแล้วก็ไปดูเลยนะ ไปดูตรงหน้างานเลยสถานการณ์จริงนะที่มีปัญหาที่มีปัญหากำลังมีปัญหาอยู่กำลังทำงานกันอยู่เนี่ยมีปัญหาเอาว่ามีปัญหาอย่างนี้ เราก็เข้าไปดูนะเข้าไปดู ว่าเป็นปัญหาจริงแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับส่วน อันที่สี่ก็คือเจนลิ นะเจนลิ เจนลิคือ ขั้นตอนในการทำงานนะขั้นตอนในการทำงานของ อ่า งานตรงจุดนั้นก็คือ คุณต้องไปเปิดอะไรคุณต้อง ปิดอะไร นะฮะ นะครับ นะขั้นตอนในการทำงานคือ work instruction นะ work instruction นะครับ ขั้นตอนในการทำงานนะฮะส่วน เจนซูโกเจนซูกุ คือเงื่อนไขประกอบเกี่ยวข้องหรือข้อกำหนดนะข้อตกลงหรือกฎบังคับระเบียบต่างๆนะเวลาคุณจะไปสถานที่นั้นนะคุณต้องต้องแต่งตัวยังไง นะครับระเบียบต้องแต่งตัวยังไงข้อกำหนดนะ คุณสถานที่นั้นคุณเข้าได้กี่คน นะสถานที่นั้นเข้าได้กี่คน แล้ว บังคับก็คือต้องเสร็จภายในกี่วัน นะงานที่มีปัญหาต้องเสร็จภายในกี่วันหรือภายในกี่เดือนนะก็ต้องกำหนดนะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะมีใครบ้าง นะคนที่เกี่ยวข้องกับคุณมีใครบ้าง นะก็ จะมี operate ตรงหน้างานนะ operate ตรงหน้างานก็คือเขาจะบอกบอกเลยว่าปัญหาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เวลาช่างหรือซัพพลายเออร์เข้ามา คุณก็ต้องเก็บข้อมูลจากคนที่ทำหน้างานจริงและคุณก็ต้อง ดูด้วยว่าถ้าเดินถ้าทำแบบนี้ถ้าถ้าถ้าปัญหาสถานการณ์จริงแบบนี้คุณจะแก้ปัญหายังไงนะด้วยประสบการณ์ ที่คุณเป็นช่างนะก็เป็นข้อกำหนดทุกอย่างคุณเป็นระเบียบ ในการเข้าพื้นที่ของเขานะฮะ ในการพื้นที่ของเขาก็เดี๋ยวผม ไอ้ตรงสี่เจนที่สี่กับเจนที่ห้าเนี่ยตรงเนี้ย ก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เป็นขั้นตอนในการทำงานเวลาคุณคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเข้าสถานที่เขาคุณก็แค่นั้นแต่จะแก้ปัญหาจริงๆก็จะมีจะแก้ปัญหาจริงๆนะจะเขียนเป็น Diary Management ก็คือถ้าปัญหาตรงเนี้ยถ้าคุณเจอปุ๊บเนี่ยคุณต้องมีการ Diary บันทึกไว้นะแล้วก็ Management ตาม ถ้าปัญหาคุณเจออย่างนี้คุณต้องแก้ยังไงอะไรยังไงคุณก็ต้องเขียนเป็น Diary ไว้นะ Diary ไว้ เพื่อจะให้ เดินตามขั้นตอนนี้ว่าแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ management นะครับ ก็ เพื่อจะจุดประสงค์คือให้ได้เป้าหมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเจนบาร์หรือเจนบูซูหรือเจนจิซูนะฮะ สามสามตัวนี้ไอ้ส่วนส่วนเจน เจนลิกับเจนซูโกเนี่ยเจนลิก็เป็นหลักการในการทำงานนะเจนลิ ส่วน เจนซูโกก็คือเป็นระเบียบข้อบังคับต่างๆก็คือสถานที่นั้นนะที่ตกลงกันนะครับ ตกลง นะ ก็ เดี๋ยวเจนบาร์เนี่ยหน้างานจริงยกตัวอย่างนะผมจะยกตัวอย่างใกล้ๆตัวนะมีหลังคารั่ว บ้านหลังหนึ่งนะ อยู่มาประมาณยี่สิบปีแล้วยี่สิบปีแล้วนะครับ หลังคาก็รั่วน็อตก็เสื่อมสภาพลง พอเอิญเข้าหน้าฝน นะฮะ เอิญเข้าหน้าฝน แล้วบ้านหลังนั้นนะมีห้องอยู่สี่ห้าห้องนะครับมีห้องพ่อห้องแม่ไอ้ห้องพ่อแม่ห้องลูกลูกมีหลายคนก็หลายห้องนะมีห้องรับแขกนะครับ นะฮะ ก็ ที่ปัญหาคือ หลังคารั่วนะครับหลังคารั่วแล้วน้ำหยดลงมาตรงฝ้าพอฝนตกปุ๊บหลังคารั่ว น้ำหยดลงมาตรงฝ้าแล้วฝ้าก็จะเป็นคราบนะครับเป็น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 ฝ้าแขวน นะฮะอยู่ในห้องลูกนะฮะลูกก็มาบอกพ่อว่า พ่อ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  อ่าเนี่ยตรงฝ้าเนี่ยมันมีคราบน้ำอยู่เนี่ยเวลาฝนตกมามันก็จะดังเป๊ะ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 อยู่นะฮะ พ่อดูให้หน่อยหาช่างมาซ่อมให้หน่อยนะครับอันนี้พ่อก็ ไม่เชื่อว่ามันจริงไหมก็เข้าไปดูตรง ตรงในห้องนั้นเลยก็คือไปดูหน้าหน้างานก็คือ หน้างานจริงไปดูสถานที่ไปดูสถานที่นั้นเลยนะครับก็ชิ้นงานที่มีปัญหาก็คือฝ้า นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดฝ้าไปดูนะครับ ชิ้นงานที่มีปัญหานะฮะก็คือฝ้า ฝ้ามีคราบน้ำนะครับฝ้ามีคราบน้ำนะครับ คราวนี้เผอิญวันนั้นน่ะมีฝนตกใหญ่นะครับเผอิญวันนั้นมีฝนตกใหญ่ พ่อก็ อยากจะทำให้ลูกให้เสร็จนะอยากทำลูกอยากจะทำให้เสร็จในห้องนั้นก็เข้าไปดูในก็เข้าก็คือฝนตกปุ๊บเนี่ยสถานการณ์จริงเลยว่าเอ้ยน้ำมันหยดจริงไหม น้ำมันหยดจริงไหม ดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะจริงไหมแล้วแล้ว แล้วมันรั่วตรงไหนหลังคามันรั่วตรงจุดไหนนะน้ำถึงหยดลงมาถ้าฝนตกลงมาเนี่ยหลังคาต้องรั่วแน่นะ พ่อก็เลยเอาบันได แล้วก็พร้อมกับไฟฉาย ปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็เปิดฝ้าแล้วก็เอาไฟฉายส่อง ส่องส่องใต้หลังคาดูนะครับ ตรงจุดที่ อ่าฝ้ามีคราบน้ำ ก็ไฟฉายก็ส่องส่องไปก็เห็น ก็เห็นมีน้ำหยดลงมาตรง หัวน็อตยึดอ่าแผ่น หลังคาหลังคานะมีน็อตยึดหลังคานะกระเบื้องหลังคานะครับ ก็บ้านอยู่มาตั้งยี่สิบปีเนาะก็อ่าตรงตรงน็อตน่ะยึดหลังคากับตัวคานบ้านเนี่ย มันก็เสื่อมสภาพได้นะครับลูกยางเสื่อมสภาพได้แล้วลูกลูกยางสึกสึกนะแล้วก็น้ำเวลาฝนตกลงมา น้ำก็ไหลตรง ช่วง รอยต่อ น็อต นะที่เจาะ หลังคาบ้านลงมายึดกับไอ้นี่น้ำก็รั่วอยู่ตรงนั้นน้ำก็รั่วลงมาตรงนั้นนะฮะ ก็ พอไปดูสถานการณ์จริงก็รู้เลยว่าปัญหาเนี่ย ชิ้นงานเนี่ยเท่ากับมีสองปัญหาแล้วนะครับก็คือต้นตอก็คือหลังคารั่วแล้วรั่วตรงหัวน็อต นะฮะรั่วตรงหัวน็อตแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะก็คือต้องเปลี่ยนหัวน็อตนะต้องเปลี่ยนน็อตใหม่ นะครับใส่ลูกยางใหม่นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนฝ้าใหม่ นะครับเพราะฝ้าเป็นคราบเหลือง เป็นคราบเหลืองเลยแล้วก็อุ้มน้ำไว้เยอะด้วย นะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บก็ติดต่อช่างนะครับติดต่อช่างนะเจลลี่เจลลี่เนี่ยติดต่อช่าง ก็ พ่อซ่อมไม่ได้เนาะตัวใหญ่ขาก็ไม่ดีขึ้นก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็คือขั้นตอนในการทำงานเนี่ย คุณ อ่าพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเจ้าของบ้านต้องเป็นคนซื้อให้อยู่แล้วนะครับก็คือตกเป็นคนซื้อให้อยู่แล้ว นะครับ นะเป็นคนซื้อให้อยู่แล้วเป็นข้อกำหนดนะเป็นเป็นข้อกำหนดตกลงเงื่อนเงื่อนไขกันของนะฮะกับกับกับนี่ก็คือเจนที่สี่กับเจนที่ห้าเนี่ยสามารถทำรวมกันได้เลยนะครับก็คือ คุณซื้อของเตรียมของไว้ก่อนเลยแล้วก็ ติดต่อช่างแล้วก็คุณซื้อของไว้ที่ต้องก็คือมี อ่าน็อต พร้อมลูกยางใหม่เพื่อเพื่อจะเปลี่ยนนะเพื่อจะเปลี่ยนน็อตยึดหลังคาบ้านพร้อมกับลูกยางแล้วก็ฝ้านะครับ ก็มานี้ขั้นตอนในการทำงานก็คือต้องเปิดฝา ต้องเปิดฝาออกนะครับเปิดเปิดเปิดอ่า เปิดแผ่นฝ้าออกเพื่อจะปีนขึ้นไปข้างบนก็คือขั้นตอนเพื่อจะปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับขึ้นไปบนหลังคาคุณต้องใส่ safety safety belt นะครับขั้นตอนทำงานคุณใส่ safety belt แล้วก็ใช้เครื่องมือของคุณที่มีอยู่เนี่ยก็คือยิงเอาน็อตออกเอาน็อตออกแล้วก็ยิงก็คือขั้นตอนในการทำงานหลักการในการทำงานนะครับ safety belt ก็กัน ไม่ให้ safety belt ก็คือกันไม่ให้เราตกถลายลื่นออกมาเพราะเราขึ้นที่สูงนะฮะ ส่วน เจนซูโกเจนซูกุเนี่ย ก็เป็นข้อกำหนดต่างๆนะคุณเข้ามาเนี่ยคุณต้องแต่งตัวยังไงห้ามไปเดินตรงไหนคุณเข้ามาคนเดียวตกลงกันว่าคุณทำงานเสร็จกี่วัน คุณทำงานเสร็จกี่วัน นะฮะก็คุยกับ คนที่จะมาซ่อมว่าวันเดียวเสร็จไหมใช้งบเท่าไหร่ ระเบียบอ่าระเบียบก็คือคุณห้ามเดินเพ่นพ่านนะคุณเปิดปุ๊บแล้วคุณขึ้นไปซ่อมปุ๊บแล้วก็นั่นเลยแล้วก็ ก็ เหมาเหมากันเหมากันไปเลยค่าแรงไม่เป็นไม่คิดเป็นรายวันก็คือเหมาเหมา เหมากันไปเลยว่าไอ้เนี่ยงานเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนฝ้าด้วยแล้วก็ ขึ้นบนหลังคาแล้วก็ยึด ยึดเอาน็อตยึดหลังคาบ้านเปลี่ยนลูกยางใหม่ เปลี่ยนน็อตใหม่เปลี่ยนลูกยางใหม่ก็คุณคิดเท่าไหร่ก็เป็นตกลงกันนะ ก็ตกลงกันก็คือประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับ ก็ จะแก้ปัญหางานจริงๆเนี่ยแก้ปัญหางานจริงๆเนี่ยก็คือมีแค่สามเจนเองก็คือ เจนบาร์เจนบูซูเจน จิสูนอกนั้นก็เป็นขั้นตอน ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหลักการการทำงาน นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าคุณเข้าไปเจอสถานการณ์จริงชิ้นงานที่คุณมีปัญหาอยู่เนี่ย ว่าชิ้นงานนี้เป็นปัญหาจริง แล้วก็ไปดูสถานการณ์จริงปุ๊บเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดเป๊ะนะก็ ก็คือขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยก็คือเขาใช้ใช้กันนะเป็นของญี่ปุ่นนะเขาใช้กันตั้งแต่ทั้งองค์กร บริษัทนะโรงงาน นะครับโรงงาน แล้วก็หน่วย หน่วยราชการก็เอาไปใช้ได้นะครับคุณไม่ต้องไปนั่งเทียนหน้างานเลยคุณไม่ต้องไปนั่งเทียนเลยว่าคุณลงหัวหน้างานนะคุณก็ต้องการแก้ปัญหาจริงคุณเจอปัญหาอย่างเงี้ย คุณเจอปัญหาอย่างเงี้ยคุณสามารถ ลงไปนั่งงานจริงไปสัมผัสจริงไปอะไรจริงทุกอย่างเนี่ยคุณก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะฮะ นะครับก็อยู่ที่หัวหน้างาน นะครับแล้วก็อยู่ที่ ลูกน้องบางทีลูกน้องเนี่ยบอกปัญหามาปุ๊บเนี่ย คนเป็นหัวหน้างานก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมก็ต้องไปดูตรงหน้างานเพื่อจะทำเรื่อง ทำการแก้ไขนะครับทำการแก้ไข นะฮะเพื่อจะให้ได้ ให้รายผลิตหรือให้องค์กรนั้น หรือให้เครื่องจักรนั้น เดินได้โฟนะครับอะไรที่มีปัญหาก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาประสบการณ์จริงเนี่ยที่ที่ผม ที่ผม ที่ผมทำมาเนี่ย นะที่ผมทำมามีก็คือพวกโลจิสติกอ่ะขนส่งนะฮะมาอยู่สิบปีแล้วก็ทำอยู่ฝ่ายผลิตนะ อยู่ฝ่ายผลิตมาอีกสิบกว่าปีนะสรุปแล้วก็บริษัทเดียวนะอยู่ตกยี่สิบกว่าปีนะครับตรงเนี้ยบริษัทอ่ะเขาได้ ก็คืออยู่ในรถเนี่ยเขาอบรมเรื่อง Zero Defect นะเรื่องอบรมเรื่องการบริการเรื่องการส่งของนะบริการให้ลูกค้านะ ส่วนไปอ่า เป็นฝ่ายผลิตเนี่ยเขาอบรมทั้ง จี เอ็ม พี Good Good Manufacturing นะฮะ แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี นะฮะ แล้วก็ จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี 5จริง แล้วก็แผนภูมิก้างปลา แล้วก็ห้าสอนะเขาก็อบรมรวมเลย จี เอ็ม พี มันจะรวมถึงห้าสอทั้งหมดนะห้าสอ จี เอ็ม พี อ่ะมันจะ มันจะรวมไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ leadership นะ leadership ก็คือการสื่อสารนะเวลาคุณ จะส่งกะกันนะมีการเข้ากะต่อกะกันนะต้องก่อต่อให้ติดไม่งั้นมันจะไม่โฟนะงานจะไม่โฟนะครับ นะครับก็จะมี downtime ถ้างานไม่ flow มันจะมี downtime เฮ้ยตรงนี้แก้ปัญหาไงถ้าอีกกะหนึ่งส่งไม่ดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เอาก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะประมาณนี้ก่อนตอนนี้ก็ลาออกจากบริษัทมาแล้วผมอะ ลาออกจากบริษัทมาแล้ว นะครับ มาได้สิบกว่าปีแล้วนะครับก็จะเอาตรงประสบการณ์ตรงเนี้ยที่ได้นั่นมาเนี่ย เอามาบอกกล่าว บอกนะมาบอกกล่าวนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มาสอนนะมาบอกกล่าวว่า เอ้ยอันนี้ใช้ได้จริงนะอันนี้ใช้ได้จริงนะอันนี้ใช้ได้จริงนะใช้กับชีวิตจริงได้ใช้กับ ในที่ทำงานได้ทั้งหมดเลยนะถ้าเราประยุกต์เป็นนะครับถ้าเราประยุกต์เป็น นะครับ ก็โอเค ก็ผม ผมอ่ะขาดการสื่อสารนะ อ่าอยู่ manufacturing อ่ะขาดจะขาดการสื่อสารถ้าผมสื่อสารเป็นอะไรเป็นโปรโมตตัวเองเป็นเนี่ย ก็ มันก็คงจะดีนะมันก็คงจะดีคนก็ที่ลูกลูกน้องที่มีอยู่หรือ อ่าลูกพี่ที่เป็นอยู่ก็จะยอมรับอาจจะยอมรับตรงจุดนี้ได้แต่ถ้าถ้าเขาพวกเขาน้ำไม่เต็มแก้วกันนะ พวกเขาน้ำไม่เต็มแก้วกันเพราะผม ประสบการณ์หน้างานจริงเลยนะครับจริงๆ พวกเขาก็เป็นผู้บริหารนะผู้บริหารนะพวกหัวหน้า นะครับผมก็ไปเป็น leadership leadership ประจำกับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับ